โอเคสวัสดีครับวันนี้ผมมาพาพระลง ดันแมนตี้นะครับ ว่าพระเวลาเขาลงเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง ด่านแรกก็ไม่มีอะไรครับ ก็ บัฟให้เพื่อน แล้วก็เคลียร์มอนทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ บอสมันยังไม่เกิด รอเวลาเกิด แล้วก็เดี๋ยวรอไอ้มอนตัวนี้เกิดด้วยครับ พยายามเคลียร์ตัวใหญ่ ให้เสร็จก่อนนะครับ ก่อนที่บอสจะเกิด ไปยิ่งมอนมันเยอะมันยิ่งน่ารำคาญเนาะ ด่านแรกสิ่งที่ พระต้องทำเลยนะครับผมก็ คือการฮิลแล้วก็ล้าง buff เนาะเพราะว่าด่านแรกมันมีเรื่องของ skill debuff ของบอสอยู่ด้วย แล้วก็ปักเสาใส่ skill ไปเรื่อยๆนะตอนนี้ มอนตัวนี้ก็มีนะครับเป็น debuff ธาตุไฟ บอสเกิดละ พยายามสแปมไปเรื่อยๆเปิดเสา ulti วางเลยก็ได้ โอ้ย โดน debuff ลืมดูที่พื้นนะครับ พอเพื่อนเลือดเหลือน้อยก็เริ่มฮิวได้เลยครับ อย่าลืม buff ที่ทำให้ฮิวแรงขึ้นนะครับ นี่ฮะมันเป็นเห็นไหม debuff ก็ อย่าลืมปักเสาล้าง ตลอดเลย เนี่ย มันเป็น buff ที่จับเพื่อนนะครับ ก็ อันนี้สามารถล้างได้ เพื่อนไม่รอให้เรา buff เลย buff ตรงกลางก็ได้ ด่านสองก็ไม่มีอะไรมากเลยครับพระก็ ฮิวอย่างเดียวเนาะด่านนี้ไม่มี debuff มันมีแต่ buff ของมอนนะครับที่จะต้องใช้มือในการล้าง แต่เราไม่ได้มีมือมาด้วยเนาะ ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำ damage ไปเรื่อยๆ เพื่อนในทีมของตึงอยู่ครับ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ โอเค เลือดเพื่อนลดก็ต้องใส่คิวเลยครับ แล้วก็ buff ด้วย ที่ทำให้คิวแรงขึ้น ด่าน2ไม่ได้ยากเลยครับ ก็แค่อย่าให้มัน รวมตัวกันเยอะเนาะ เพราะมันจะ buff กันเอง อย่างเช่น buff เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ buff เพิ่มพลังป้องกันอะไรพวกนี้มันน่ารำคาญ ด่านนี้เมอร์ก็เลยจำเป็น ยิ่งมีเมอร์ยิ่งจบเร็วครับ โอเค ด่าน3คือด่านที่จำเป็นมากที่จะต้องรู้นะครับ ก็คือ skill ที่ต้องจำเป็นต้องใช้นะครับ คือ Chain Lightning กับอันนี้นะครับ combo ก็คือดีดสายฟ้าขัดบอสตอนบอสมันปาดาบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าใช้ตอนไหน ก็ buff ให้เพื่อนเสร็จนะครับ หน้าที่ด่านนี้ก็คือหลักๆ ก็ heal นะครับ heal กับใช้ Chain Lightning ดีดบอส รอบอสยกมือนะครับ บอสยกมือแล้วกดแล้วครับ เห็นไหม บอสก็จะไม่ปาดาบนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่คือหน้าที่ของพระ แล้วก็ฮิว อ๋อ มันได้เพื่อนได้ฮิวจากไอ้นี่ เสียดาย หน้าที่หลักๆของเราก็ประมาณนี้ ก็อีกสักพักกว่าบอสมันจะปาดาบเนาะ ก็ใช้ Chain Lightning ไปสักรอบก็ได้ โอเค ทีนี้ก็เก็บไว้ได้เลยครับ เพราะเดี๋ยวบอสจะใช้ ท่าปาดาบต่อละ โอเค มีประกาศแล้ว ยกมือปุ๊บใช้เลยเห็นไหมไม่ปาแล้ว พระจำเป็นต้องทำนะครับ หน้าที่พระในส่วนนี้นะครับ เพราะว่า เพื่อนที่ทำ damage จะได้มีสมาธิกับการทำ damage นะ อันนี้ก็น่าจะจบบอสได้ละ โอเค ก็ประมาณนี้เลยหน้าที่สำคัญ คือจริงๆส่วนใหญ่อาชีพที่จะมีปัญหาที่จะโดนบอสปาดาบตายเนาะก็จะเป็น Acrobat กับ Mage เนาะ ไม่ใช่ Acrobat ธนูแต่ว่าธนูกับ mage ครับที่จะตายบ่อย ถ้าของไม่ถึง เพราะพระเลยจำเป็นที่จะต้องทำหน้าที่ในส่วนนี้นะ แหมมันแตกยากแตกเย็นจังเลย ด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็ฆ่าบอสอันนี้ให้หมดเนาะ ไม่ใช่บอสดิมอนกิกกี้ โกเลมกิกกี้ หน้าที่ของเราก็แค่ฮิวนะครับด่านนี้ไม่มี debuff รอฮิวอย่างเดียว กับตีลูกสมุนเนาะเวลามันมา เวลามันเกิดมา ถึงพระสาย support จะไม่ค่อยมี damage แต่ก็ พอช่วยตีได้สักตัวสองตัวครับ ด่านนี้ไม่ยากครับ แค่ฮิวอย่างเดียว ส่วนตัวพระเราไม่ตายอยู่แล้วเนาะ ยังไงก็ถ้าเล่น support อ่ะเราก็ต้องทำของถึกอยู่แล้ว อินวิทอะไรแบบนี้ คงไม่มานั่งทำคีอยู่เนาะ โอเค ด่านนี้ก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับบอสจะใช้ skill อยู่เห็นไหม ขนาดเข้าไปก็ตายเลยครับ รอก่อน โอเคพร้อมแล้วก็เข้าไปได้เลยครับ ที่หลักๆก็ไม่มีอะไรครับก็แค่ ฮิว <laughs> มันไม่มี debuff อะไรเนาะ ฮิว พยายามดู skill บอสนะครับ เพราะว่าบางที เราโดนขัด skill เนาะ หน้าที่หลักๆก็นั่นแหละอย่าให้เราโดนขัด skill ตอน heal เพื่อนจะซวยเอาปุ๊บ ไปปกติเลย เพื่อนจะได้ตีแรงขึ้น ใช้ skill พายุ ครับก็ใส่ไปอย่างนี้เลย skill ที่ต้องระวังส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนที่มันกระโดดลงมาเนาะหรือว่าเป็น skill ที่มัน ทืบพื้นแล้วก็มีคลื่นปล่อยคลื่นออกมานั่นคือแรง แต่ถ้าเราไม่ต้องระวังขนาดนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมี skill เอาตัวรอดเยอะอยู่เช่น skill โล่บล็อกกันเนาะ อันนี้ก็ต้องระวังครับ skill นี้เห็นไหมที่เป็นลูก3ลูกอ่ะ จะจบละ พายุอันนี้ไม่แรงครับไม่แรงเท่าไหร่ สำหรับผ้าไม่แรงเนาะ ตอนนี้บอสก็อยู่บนฟ้านะครับเดี๋ยวเรา buff โลบล็อกไว้เลยก็ได้ เดินเล่นก็ได้ เห็นไหม ไปจบแล้วแหละ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับอาชีพพระลง ดัน Manticore นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่ คลิปหน้า โอเค ไปดูก่อนว่าได้อะไร วันนี้1ไม่ค่อยออกเลย4แล้วกัน โอ้ย3 1ไม่ออกกล่องของคนอื่นหมดเลย โอเคขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ